อ่ะพูดถึงความรู้สึกนิดนึงครับแซมมวลได้แชมป์แล้วแล้วก็เลื่อนชั้นด้วย
ครับผมวันนี้ก็มันก็ดีใจแหละครับวันนี้ก็เราก็ทำตามเป้าหมายสำเร็จตั้งแต่นัดที่แล้วแล้วเราเลื่อนชั้นแล้วก็วันนี้เราก็เอ่อเลื่อนชั้นด้วยฐานะของการที่เราได้แชมป์ด้วยมันก็ก็ดีใจครับภูมิใจกับทุกคนในทีมด้วยครับผม
อ่าถือว่าเกมถือว่าในปีนี้ได้ลงเล่นสลับกับอ่าอดิศักดิ์ดวงศรีครับ มองตรงนี้ครับ
ครับ
เป็นการต่อสู้การแข่งขันยังไงบ้างครับ
ก็ก็โอเคครับมันก็ฟุตบอลใครใครมีโอกาสลงไปเล่นก็ทำหน้าที่ตรงนั้นแล้วก็ผลที่ออกมามันก็เป็นผลส่วนรวมอยู่แล้วผลดีกับทีมอยู่แล้วถ้าถ้าผลงานดีตรงนี้ก็ก็ดีแล้วครับเป็นผลงานดี
อ่าจากนี้ครับมองยังไงบ้างครับ อนาคตตอนนี้
อนาคตตอนนี้ก็สำหรับตัวผมเอง ก็ตอนนี้ก็ยังก็ยังไม่ได้คุยสัญญานะกับกับทีมอะก็ยังไม่ได้คุยว่าจะเป็นอะไรยังไงต่อก็คง ช่วงนี้ก็คงพักผ่อนก่อนสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วมันจะเป็นยังไงก็ค่อยค่อยว่ากันอีกที
อ่ะฝากถึงแฟนบอลลำพูนนิดนึงครับ
ครับผม ครับผมก็ขอบคุณแฟนบอลลำพูนนะครับขอบคุณที่เข้ามาสนับสนุน support ทีมตั้งแต่นัดแรกจนถึงวันนี้ที่เราเอ่อประสบความสำเร็จด้วยกันจนได้ขึ้นชั้นด้วยกันขอบคุณมากๆครับ
ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ยินดีด้วยครับ
ครับครับ
ยินดีด้วยครับ